เอามาสวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนเฟซเพื่อน YouTube ผู้ที่ชื่นชอบใน พระเครื่องวัตถุมงคลไทยเนาะ นี้ก็เดี๋ยวผมจะพามา ชมพามาส่อง พามาแนะนำนะครับพระเครื่องทางเลือกเนาะอันนี้เป็น นี่คือขุนแผนนะ พระขุนแผน ออกวัดไผ่ล้อมนะออกวัดไผ่ล้อมปีหนึ่งสี่ เนี่ยนะเป็นงานผูกพัทธสีมา วัดไผ่ล้อมจังหวัดระยองปีหนึ่งสี่นะ อันนี้ว่ากันว่าหลวงปู่ทิมนะ เป็นเจ้าพิธีนะเป็นเจ้าพิธี ฝ่ายสงฆ์นะ ประธานฝ่ายสงฆ์ ร่วมปลุกเสกนะ นี่ดูด้านข้างนี่เป็นพระผงนะ อันที่เคลือบอยู่ด้านด้านนอกนี่ว่ากันว่าเป็น ยางเป็นเป็นน้ำมัน จากต้นยางนานะ นี่ก็น่าสงสัยนะว่า เดี๋ยวจะส่องให้ดูน้ำมันนะ ไม่รู้จะเห็นไหมนะ โอ้ย ไม่เห็นไม่เห็น มองแบบนี้ดีกว่านะเพื่อนๆ ไม่ใช่แลกเกอร์นะครับไม่ใช่แลกเกอร์ เป็นน้ำมันจากต้นยางนาเคลือบไว้ เพื่อรักษาผิว เนี่ย นี่นะ ปีหนึ่งสี่ก็ไม่นานนะพระยังไม่นาน นี่สภาพก็ หากด้านบน ก็เป็นพระทางเลือกสำหรับผู้ที่ ศรัทธาใน หลวงปู่ทิมเนาะ เนี่ย ถ้าไม่ซีเรียสว่าต้องเป็นออกที่วัดท่านนะ ก็ใช้ วัดไผ่ล้อมได้ ก็หลวงปู่ทิมเสกเหมือนกันนะ ราคายังไม่แรงด้วยนะ หลักร้อยยังหาซื้อได้นะครับ ยังหาเช่ายังหาบูชามาแขวนได้ ก็เลยมาแนะนำ เผื่อ เพื่อนๆ ผ่านไปเจอนะ เดี๋ยวนี้ก็หาประวัติทาง YouTube ได้นะ พระรุ่นนี้ ชัดเจน รู้สึกของวัดไผ่ล้อมนี่จะชัดเจนด้วย เป็นประวัติที่ ชัดมากๆ โอเค ก็มี พระเครื่องมาแนะนำเพื่อนๆ องค์เดียววันนี้เช่า ทางออนไลน์นะ เดี๋ยวผมมีพระ อะไรดีๆสวยๆ หรือว่าได้มาใหม่นะ จะมาส่องให้เพื่อนได้ชมกันอีกนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามนะ ให้ให้ผมด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม